ต่อมาก็มาดูข้อ ยี่สิบ กันนะครับ ข้อ ยี่สิบ ถามว่า เมื่อนำแร่แบดเดเลไยต์ไปถลุงในเตาที่อุณหภูมิ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน องศาเซลเซียส โดยให้ทำปฏิกิริยากับคาร์บอนและแก๊สคลอรีน จะได้เซอร์โคเนียมเตตราคลอไรด์และแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ ข้อใดคือสูตรทางเคมีของแร่แบดเดเลไยต์ ก็เราต้องมาเขียนสมการเคมีกันครับว่าปฏิกิริยาเกิดอะไรขึ้นบ้าง แรกก็คือสมมุติว่าเป็นแร่แบดเดเลไยต์เนี่ยเป็นอะไรที่เราไม่รู้เป็นสี่เหลี่ยมไว้ก่อน บวกกับคาร์บอน บวกกับแก๊สคลอรีน จะได้เป็น แซด อาร์ ซี แอล สี่ บวกกับคาร์บอนมอนอกไซด์ใช่ไหมครับ ก็มาดูก่อนเลย ข้อแรกเนี่ยผิดชัวร์ๆเพราะว่ามี S ซิลิคอน ถ้าเกิดตรงนี้เป็นซิลิคอน ผลิตสารตั้งต้นที่ใส่ออกไปเนี่ย ก็จะไม่มีการทำให้เกิดซิลิคอนหายไปได้ เพราะว่าสารตั้งต้นที่ใส่เข้าไปจะเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ทั้งหมด ไม่เกิดการสูญสูญเสียหรือสูญหายไปได้ครับ ข้อแรกก็เลยผิด อย่างนี้ข้อที่สามก็เลยผิดเหมือนกันครับ เพราะว่าข้อที่สามเนี่ยมีไฮโดรเจน แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เห็นเนี่ยจะไม่มีไฮโดรเจนขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นการที่ไม่มีไฮโดรเจนในผลิตภัณฑ์เลย เป็นการแสดงว่าสารตั้งต้นจะไม่มีไฮโดรเจนอยู่ด้วยครับ ก็จะเหลือ แซด อาร์ ซี โอ สาม กับ แซด อาร์ โอ สอง ซึ่งถ้าดูดีๆแล้วเนี่ย แซด อาร์ ซี โอ สาม เนี่ยจะเป็นสารละลายไอออนิกที่ละลายน้ำ แต่ แซด อาร์ โอ สอง เนี่ยเป็นสารละลายไอออนิกที่ไม่ไม่ละลายน้ำ ถ้าเกิดใครจำที่วิธีการท่องได้ครับว่าออกไซด์กับซัลไฟด์ของ transition เนี่ยจะไม่ละลายน้ำใช่ไหมครับ และ แซด อาร์ เนี่ยก็เป็น transition แซด อาร์ โอ สอง ก็เลยไม่ละลายน้ำครับ พอไม่ละลายน้ำปุ๊บก็เข้าในสมบัติของแร่เลยครับ เพราะว่าแร่เนี่ยปกติจะถ้าแร่ละลายน้ำเนี่ยการเมื่อมีการเกิดการฝนตกอะไรขึ้นมาเนี่ยแร่พวกนั้นก็จะถูกละลายน้ำแล้วก็หายไปหมด แต่ถ้าเกิดแร่ไม่ละลายน้ำเนี่ยก็จะสามารถคงสภาพอยู่นั้นได้อย่างนั้นได้ แต่ว่าการไม่ละลายน้ำเนี่ยเป็นที่จริงเนี่ยผิดนะครับที่บอกว่าไม่ละลายน้ำต้องบอกว่าละลายน้ำได้เล็กน้อย แต่เล็กน้อยมากๆ ก็เลยทำให้คงสภาพแร่อยู่ได้ถึงถึงตอนนั้นครับ จากตอนนั้นถึงตอนนี้ก็ยังเป็นสภาพแร่อยู่ได้ เพราะมีการละลายน้ำเพียงเล็กน้อย ก็เลยคิดว่าตอบข้อสี่ครับ เพราะข้อสี่ตรงตามสมบัติของแร่คือละลายน้ำได้เล็กน้อย ถึงจะคงสภาพจากตอนจากตอนนั้นถึงตอนนี้ได้ครับ ครับก็เลยคิดว่าข้อสองเนี่ยเป็นไปไม่ได้ เพราะว่า แซด อาร์ ซี โอ สาม เนี่ยเป็นไอออนิกที่ละลายน้ำได้ครับ ข้อนี้ก็เลยตอบข้อสี่ครับ